ที่จะมีเปรียบเทียบนะครับว่าอย่างเช่นคนให้ทานกับคนทุศีลใช่ไหมครับก็ยังได้บุญน้อยกว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะฮะหรือเกิดเอ่ออานิสงส์เนี่ยน้อยกว่า
อ่าฮะ
เอ่อคนที่มีศีลอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ร้อยเท่าเนี่ยตรงนี้ร้อยเท่านี่มันเป็นคำเปรียบเปรยหรือว่ามันเป็น
อ่าฮะ
ร้อยเท่าจริงๆหรือว่ามัน
ต้องร้อยเท่าจริงๆ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคำเปรียบเปรยใช่ไหมครับ
ไม่อะ อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยคมทุกคำอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเราก็เคยคิดว่าร้อยเท่าของอะไรเพราะพระพุทธเจ้าไม่มีไง
ครับ
อยู่ๆก็มาเลยว่าร้อยเท่า ซึ่งเราก็เลยมาเห็นตรง พระสูตรเรื่องของทานที่ชานุโสนี ถามพระพุทธเจ้าเนี่ย ซึ่ง ในปาติกปุคลิกเนี่ยสิบสี่เนี่ย มันคือผู้รับทานสิบสี่แบบถูกต้องไหม แต่ชานุโสนีเนี่ยไม่พูดเรื่องผู้รับทานเลย
อืม
แล้วแถมชานุโสนีเนี่ยไม่รู้ด้วยว่าคนให้ทานได้ผล พอผู้เจ้าบอกคนให้ทานได้ผลอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เขาบอกโอ้โหอัศจรรย์มากเลย คนให้ทานไม่ไร้ผลด้วยเหรออืมเห็นนะ
อืม อืม
เพราะเขาไม่เคยคิดนะ เพราะครูบาอาจารย์ของปริพาชกก็ไม่เคยสอนมาเขาบอกว่าเขาสอนว่า คนที่เป็นพราหมณ์เนี่ยเชื่อว่าการให้เนี่ย ต้องสำเร็จ แก่ผู้ล่วงลับ
อืม
และผู้ล่วงลับเนี่ยต้องได้บริโภค เขาก็เลยถามพระศาสดาบอกไอ้ความเชื่อนี่มันจริงไหม
อืม
พระเจ้าก็เลยบอกว่า ได้ในฐานะและไม่ได้ในอฐานะ เขาก็เลยถามต่อว่าฐานะคืออะไรอฐานะคืออะไรก็ไล่กันไป ตั้งแต่ เป็นสัตว์นรกก็ไม่ได้ เพราะสัตว์นรกมีอาหารของสัตว์นรก เป็นเดรัจฉานก็ไม่ได้ เป็นมนุษย์ก็ไม่ได้เทวดาก็ไม่ได้เป็นเปรต
เปรตได้
ได้
บางกลุ่มด้วยใช่ไหมครับ
อ่า เปรตเนี่ยได้ได้หมด แต่ถ้าเดรัจฉานเนี่ย จะข้ามมาพูดเรื่องอาฐานะ นี่เป็นประเด็นนี่เป็นกรณีของ เราทำคนอื่นได้ อ่า จะตีกรอบมาเฉพาะเปรต แล้วสังเกตลักษณะทานไม่พูดถึงผู้รับ ซึ่ง เป็น เป็นฐานะที่ที่เป็นไปได้ของพวกเขาคือเพราะพวกนี้ก็ บูชาไฟ บูชาน้ำบูชาดวงจันทร์บูชาดวงอาทิตย์ นะอ่ะ พวกนี้ไม่ใช่ผู้รับในปาติกปุคลิสิบสี่ นะ แต่นั้นเราก็เลยมองว่าอันนี้แหละ เดรัจฉานเนี่ยที่ว่าได้ร้อยเท่าเนี่ยคือร้อยเท่าของแบบนี้ เพราะมันไม่มีแบบอื่นแล้ว
อืม
อืมนะ
แล้วคำว่าอานิสงส์เนี่ยครับคือหมายถึงว่าหมายถึงประโยชน์ใช่ไหมครับประโยชน์ที่เกิดกับ บุคคลคนนั้นหรือว่าหรือว่าหมายถึง อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อานิสงส์เนี่ยคือผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่เนี่ยผู้เจ้าใช้เนี่ยเรายังจับทางไม่ได้ จับทางได้เฉพาะพระสูตรนี้พระสูตรเดียว ที่ตรัสกับสารีบุตร คือผลใหญ่คือไปเป็นเทวดา อานิสงส์ใหญ่คือ เป็นอริยะ
อืม
เพราะเจ็ดแบบเนี่ย ที่เป็นการวางจิตในการให้ทานเนี่ย หกแบบเป็นอาคามีหมดเลย คือไม่พ้นนรก แต่พอการวางจิตแบบที่เจ็ดในการให้ทานเป็นอนาคามี คือเป็นอริยบุคคลขั้นที่สามไปเลย อย่างเงี้ย มันจึงเป็นการวางจิต หรือการให้ทานที่ทำให้เป็นอริยะแล้วก็ปรินิพพานได้ให้ก็คือให้ให้ไปเลยใช่ไม่ได้ตั้งเจตนาเนาะตัวเนี้ยในในในเนื้อพระสูตรเนี่ยไม่ได้มีบอกไว้แต่เราพิจารณาตามที่ผู้เจ้าตรัสอย่างเงี้ยว่าคนถามเนี่ยเขาบอกญาติเขาจะได้ไหมสำเร็จไหมแล้วได้บริโภคไหมเป็นสองส่วนนะสำเร็จไหมแล้วก็ได้บริโภคไหมซึ่ง พระองค์ก็ตรัส เรื่องของความสำเร็จของการได้บริโภคเนี่ยเฉพาะในเปรตนะท่านี้แล้วเปรตของใคร ของคนที่ตาย ไอ้ของคนที่ให้ของทายกผู้ให้ถ้าผู้นั้นไปเป็นเปรตแล้วเขาบอกว่าถ้าผู้นั้นไม่เป็นเปรตผู้เจ้าบอก ญาติสาโลหิตเหล่าอื่นของเธอแต่เปรตมันมีมากมายนะทำไมคนอื่นไม่ได้ และทำไมผู้เจ้าพูดว่าได้แค่นี้ อาตมาก็เลยมองว่า ชานุโสนีต้องมีการตั้งเจตนาด้วย มันถึงตีกรอบมาอยู่แค่ เครือญาติของเขาไง ไม่มีบอกไว้ เป็นอาหารที่ ที่เปรตนั้น สามารถบริโภคได้คืออาหารจากภพของเขา กับอาหารที่ มนุษย์เพิ่มให้ นะ นะมนุษย์เพิ่มให้เนี่ย ถ้าไม่มีการระบุเจตนาเนี่ย แสดงว่าทุกคนก็ได้หมด จริงไหมล่ะ อ่ะพวกเปรตที่ทั้งญาติทั้งไม่ญาติก็ได้หมด แต่ในพระเจ้าก็ตีกรอบมาแค่ญาติ นะ และฐานะที่จะว่างจากญาติที่เป็นเปรตเนี่ยไม่มี อ่าเห็นนะ อ่า ต้องเป็นเปรตใช่ และ อ่าและในภพเปรตก็ไม่ได้มีแค่ญาติเราเท่านั้นที่เป็นเปรตญาติทุกคนก็มี <laughs> ใช่ไหม เออแต่พระเจ้าก็ไม่ได้ไม่ได้เอ่ยถึง อย่างเงี้ย อ่า คือคือมันอายุยืนมันก็เห็นคนแก่เจ็บตายไง สมมติมาอายุยืนเนี่ยมันก็เห็นว่าอ๋อไอ้นี่ลูกไอ้นี่นี่ลูกไอ้นี่นี่ลูกไอ้นี่มันก็เห็นเครือญาติยาวไง ใช่ไหมอืม เหมือนพระเจ้าเราอ่ะก็รู้พระเจ้าองค์ ก่อนๆหมดอ่ะใช่ไหม ยิ่งเห็นไกลหนักเข้าไปอีก อืม ใช่นับไม่ถ้วนอยู่แล้ว นี่คือขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำและในความเป็นจริงมันโอ้โหแทบนับไม่ถ้วนเลยอ่ะ ก็เหมือน ไม่ต้องเปรตหรอกพ่อเราอ่ะ เอาดินมาปั้นเป็นพ่อเราอ่ะ ดินหมดโลกก่อนอ่ะ โหดูสิพ่อเราเยอะขนาดไหน ใช่ไหมเออ
ไม่ตั้งเจตนาตอนที่เราใส่บาตรนะคะ อย่างนี้ก็ ทางเปรตก็ได้ใช่ไหมทางญาติของเราไม่ได้ตั้งเจตนาอย่างที่คุณพี่ถามเมื่อกี้
ก็ไม่ไม่ได้มีระบุไว้แต่อาตมาคิดว่าต้องมีการตั้งเจตนา ไม่งั้นมันจะได้ทั่วหมดอ่ะ นะ
เจ้าค่ะ
อันนี้ผมต้องพิจารณาเอง อ่า แต่แต่ในพระสูตรนี้ไม่มีคำว่าอุทิศนะ ใช้คำว่าเพิ่มให้ อ่า เนี่ย แล้วเพิ่มให้ในบาลีก็ไม่ได้ใช้อุทิศไง อ่า
ขอโอกาสเจ้าค่ะ คือเอ่อได้ไปฝึกปฏิบัติการรู้ลมนะเจ้าค่ะ แล้วทีนี้เอ่อ เราจะไม่ค่อยเห็นว่าอะอารมณ์หนึ่งมันอารมณ์เก่ามันดับไป แต่เราจะชอบเห็นว่าอารมณ์อารมณ์ใหม่มันเกิดขึ้นมา แล้วเราก็อ๋อโอเค อารมณ์เก่ามันดับไปแล้ว ก็เลยมานั่งใคร่ครวญนิดนึงนะคะว่าว่าตรงช่วงจังหวะเส้นลายของมโนวิญญาณแล้วก็จิตเนี่ย อารมณ์ใหม่ที่เรารับรู้เนี่ยมันอยู่ตรงจุดของวิญญาณหรือว่าของจิตแล้วเจ้าคะ
โอกาสจะอยู่ในจุดของวิญญาณน่ะยาก โยมก็ดูความเร็วมันแล้วกัน มันคือความเร็วแสงอ่ะ
เจ้าค่ะ
มันเนี่ยส่วนใหญ่รู้ก็คือจิตหมดน่ะ
อืมเจ้าค่ะ
นะอืม
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราเราจะไม่ค่อยรับทราบถึงการเกิดขึ้นของมโนและวิญญาณ แต่เราจะรับทราบพาร์ทแต่ที่จิตเลย
เลยหมดอ่ะ
<laughs>
มันคิดง่ายๆกระพริบตายังอ่ะ ถ้ายังไม่กระพริบตาเนี่ยยังไม่แตะวิญญาณหรอกนะ
เจ้าค่ะ
โอ้ยังไกล
เจ้าค่ะ
ยิ่งมโนนี่ไม่ต้องไปพูดเลย
<laughs>
นะ
เจ้าค่ะ เออแล้วมีอีกข้อหนึ่งนะเจ้าค่ะ
อืม
พอดีว่ามีผัสสะกระทบมา แล้วเราเห็นความครุกรุ่นของของของจิตเราอะค่ะ ว่าแบบเราอยากโต้กับเขาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเราเกิด สังกัปปะแล้วใช่ไหมเจ้าคะ เกิดภพแล้ว
อืม อืม
ถ้าจะให้มันดับขึ้นเราก็ต้องพยายามละนันทิมันบ่อยๆบ่อยๆอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืม อืม
แต่แต่ว่าความคุกรุ่นเราเนี่ยบางทีมันก็
ใช่
โอ้โหมันเครียดแค้นมากเลยมันแบบ อยากทะลุออกมาอย่างเงี้ย
อืม
มัน เรายังสะสมภพที่เป็นอกุศลของเราอยู่
อืม
ใช่ไหมเจ้าค่ะ
อืม อืม
แล้วถ้าตรงนั้นเราหลุดไปแล้วเนี่ยแบบ กายแตกทำลายไปเนี่ยเราก็ลงไปเลยแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ
เรียบร้อย โผล่มาสี่ขาไปละ
<laughs>
อืม
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ใช่ถ้าลงแล้วก็ไม่มีใครช่วยแล้วล่ะ อืมช่วยได้ก่อนลงอ่ะ